ดิฉันนางสาวรติรส ดวงตะวัน ชั้นปวช 2/3 รอบบ่าย เลขที่ 6 ค่ะ ศึกษาอยู่โรงเรียนไทยบริหารธุรกิจและพาณิชยการ วันนี้จะมาสาธิตการทำอาหาร ยำทะเลค่ะ โอเคนะคะ วิธีการทำก็คือ จะมีกุ้งค่ะ แต่ว่ากุ้งกับปลาหมึกที่เราใช้คือเราจะลวกมาก่อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตักลงมาใส่จาน ส่วนน้ำยำนะคะ น้ำยำเราจะตำเครื่องพริกใส่ แล้วก็จะมีแครอท แล้วก็ข้าวโพด อาจจะเป็นผักชนิดอื่น ที่คุณผู้ชมต้องการจะทำได้นะคะ แต่ว่าเราเลือกมาเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วส่วนน้ำยำนะคะ ก็จะมีน้ำปลามะนาว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ได้น้ำยำออกมาอย่างเห็น แล้วก็ลองชิมดูนะคะว่าน้ำยำคุณจะได้รสแบบไหน อาจจะเป็นรสชาติตามที่คุณต้องการ แต่เราจะเน้นเปรี้ยวหวานค่ะ เพราะเป็นยำทะเล คือเราคลุกเคล้าน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการจัดจานค่ะ ขั้นตอนการจัดจานก็เราจะตักเนื้อก่อนนะคะ ชิ้นทะเล กุ้งกับปลาหมึกที่เราลวกไว้แล้ว ตักลงมาใส่จานค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาน้ำยำนะคะ ที่เราคลุกเคล้าไว้แล้ว ราดลงไปค่ะ เราจะไม่ใช้วิธีการคนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เนื้อกุ้งกับเนื้อปลาหมึกอาจจะเละได้ เราแค่ใช้วิธีราดเอาค่ะส่วนการตกแต่งจานก็จะมีผักกาดแก้ว มีมะเขือเทศ แล้วก็มีพริก คือพริกเราก็จะทำเป็นแฉกเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เรานำไปแช่น้ำ มันก็จะออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะ และสุดท้ายหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะทำนะคะ ลองเอาไปทำที่บ้านได้ เพราะว่าเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ